คุณพัฒนาบ้างคุณพัฒนามีเรื่องของอาการริดสีดวง เป็นเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมครับ
ตอนนั้นมีบุตรใช่ไหมคะ แล้วก็คลอดบุตรแล้วก็ริดสีดวงออกเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
ออกเยอะมาก ไปหาหมอก็คือแบบเขาไม่รับนะคลินิกนะคะ
อืม
ก็คือรักษาตัวมาเองด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หายสักทีแต่เป็นอยู่ตลอดนะคะ
เป็นเพราะคลอดบุตร
ไม่มันเป็นอยู่แล้วก่อนตั้งท้องอ่ะเป็นอยู่แล้ว
อ๋อเป็นก่อนอ่าฮะ
แล้วทีนี้พอยิ่งคลอดลูกพอเบ่งเยอะใช่ไหมมันก็ออกเยอะ
อืม
พอออกเยอะ <coughs> ออกเยอะทีนี้
อืมอืม
ก็เลยไปหาหมอคลินิกคือเขาไม่รับเขาบอกเป็นเยอะ
อืมฮึ
แต่ก็คือไม่ยอมไปหาโรงพยาบาลใหญ่ๆนะพอดี
ครับ
ไม่มีเวลาค่ะพอไม่มีเวลาเสร็จใช่ไหมก็เป็นมาตลอดก็คือพยายามกินข้าวน้อยหน่อย
อืม
พยายามกินข้าวน้อยคือจะได้ขับถ่ายน้อย ค่ะ
อ๋อ
ทั้งที่ตัวเองต้องให้นมลูกนะคะ
เพราะมันทรมานถูกไหมฮะเวลาคนเป็นริดสีดวงเนี่ยเวลาถ่ายก็คือถ่ายจะเจ็บ
ใช่ ค่ะ ค่ะเจ็บคือพยายามต้องการให้ออกน้อยที่สุดประมาณนั้นแต่นี้ก็คือเลือดนี้จริงๆเนี่ยอันนี้เล่าความจริงนะคะ
อ่ะมันได้ฮะมัน
เลือด เลือดจะออกจากก้นนี่เราเยอะมาก
<laughs> ก็คือเวลาถ่ายเนี่ยเวลาเป็นริดสีดวงเนี่ยมันจะมีมูกเลือดออกมาด้วย
คือ ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ทั้งเลือดทั้งอันนั้นผสมกันออกมาเลยค่ะเยอะอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็คือพยายามทานข้าวน้อยๆก็คือจะได้ขับถ่ายน้อยใช่ไหมคะรักษาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปหาตามคลินิกส่วนมากจะไปหาคลินิกค่ะ
อืม ครับครับ
ทีนี้ก็เจอพอดีพี่พรชนกก็ทำตรงนี้ใช่ไหมคะเขาบอกทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะเดี๋ยวดีขึ้นนะเดี๋ยวค่อยหายนะอะไรประมาณนั้นก็คือมันจะเป็นมาเรื่อยๆนะคะหลายๆปีเนี่ยเป็นมาเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยก็ลองบิมนะคะบิมสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็คือค่อยๆดีขึ้นการที่เลือดออกเยอะก็น้อยๆลงน้อยๆลงอะไรเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมถามพฤติกรรมก่อนหน้าที่จะเป็นริดสีดวงเนี่ยคือเป็นคนถ่ายประจำ
ค่ะ ค่ะ ถ่ายประจำแต่ว่ามันก็เป็นค่ะ มันเป็นของมันเองเงี้ยค่ะ
หมายถึงถ่ายเป็นประจำทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วอุจจาระเป็นยังไงฮะ
ไม่ใช่ท้องเสียนะไม่ใช่ท้องเสีย
อ่าใช่
ธรรมดาธรรมดา
ไม่ได้เป็นคนที่3 วันถ่ายทีอาทิตย์หนึ่งถ่ายที
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เข้าห้องน้ำทุกวันแต่ก็เป็นค่ะ
เอ๊ะมันจะมีสาเหตุไหมครับอาจารย์เพราะว่าพฤติกรรมก็ปกติดี
ค่ะปกติ
โอกาสที่จะเป็นได้นะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกากอาหารอะไรที่ไปก่อให้เกิดอาการระคายเคืองอะไรขึ้นมามันก็จะ
อ๋อ อ๋ออ่าฮะ
เกิดได้เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
และที่บอกว่าสาเหตุที่เป็นหนักขึ้นจากการคลอดบุตร
ไม่ตอน
คือของน้องนี่เป็นภายนอกเนาะที่บอกว่ามันออกมาเยอะ
เป็นภายนอกค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นภายนอก
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราเบ่งเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเลือดมันจะไหลไป ที่บริเวณ ที่เป็นฮีโมรอยด์เนี่ยเยอะขึ้น
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ตุ่มเนี่ยใหญ่ขึ้นขยายขึ้น
คือถ้านั่งอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
นั่งอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอียงก้นนั่งข้างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยปกติเขาจะ
อ๋อที่เขาชอบแซวว่าลมมันเย็นนะฮะ
มีวงแหวน ให้นั่งเหมือนโดนัทเนี่ยนะฮะอันใหญ่ๆค่ะถ้าเป็น
อ๋อ อ๋อถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยต้องนั่งอย่าง
นั่ง
หนักๆ
นั้นเลย
ไม่ได้ค่ะนั่งแบบนี้ไม่ได้คือต้องนั่งพยายามเอาตูดลงข้างเดียวค่ะ
ต้องนั่งนั่งอันนั้นฮะนั่งหมอนแบบนั้น ค่ะ
ใครชวนนั่งก็ไม่นั่งอะนะฮะ
นั่ง
ค่ะ
นั่งไม่ได้มันทรมานค่ะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันทรมานแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำนี่ก็คือแบบเดินจะแบบไม่เป็นคนเดินธรรมดาค่ะคือมันเจ็บก้นมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 ก็คือเป็น
เจ็บก้นมาก ใครใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะว่าทรมานแค่ไหนอะไรเงี้ย
เออก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันฮะ <laughs> ผมว่าใครก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันแต่ว่าขอให้ฟังเป็นประสบการณ์กันเอาไว้
ค่ะค่ะ
คือพฤติกรรมที่ไม่ขับถ่ายเป็นประจำก็สามารถที่จะเป็นโรคริดสีดวงทวารได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
ท้องเสียบ่อยๆท้องเสียเป็นประจำก็เป็นได้
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ก็คือพี่พรชนกเขาแนะนำให้กินอย่างนี้นะเช้าสองเย็นสองนะคะก็เลยเอามาลองกินว่าเออจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาลองกินนะคะก็ยังไม่เชื่อเขาหรอกแรกๆอ่ะค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
ก็เลยมาลองกินเช้าสองเย็นสองก็เออก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนะการขับถ่ายดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกินเยอะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ค่อยปวดไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยทรมาน
เดี๋ยวมันดี มันดีขึ้นยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาทานบิม
ค่ะ ค่ะ
คุณพัฒนาก็พยายามที่จะ
หาตัว
ทานน้อย
ใช่ค่ะทานน้อย
เพื่อจะให้ถ่ายน้อย
ใช่ค่ะนี่คือความจริง
แล้วมันได้ผลไหมฮะ
ก็คือไม่ได้ผลเวลาถ่ายนิดเดียวก็เจ็บเหมือนกันค่ะเจ็บมาก
อ๋อ
เจ็บมากค่ะค่ะ
อ่าฮะอ่ะแล้วพอมาบิม
ค่ะ
เข้าไป
ค่ะก็รู้สึกดีขึ้นก็คือเลือดนี่เคยไหลเยอะๆใช่ไหมคะก็คือค่อยๆน้อยลงอะไรทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะปกติทุกอย่าง
อืมอืม
ค่ะ แต่เข้าห้องน้ำก็ปกติเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ค่ะไม่เป็นไร
คือถ่ายก็เลือดก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ที่เลือดมันออกมาลดน้อยลงเพราะอะไรฮะอาจารย์
ก้อนมันอาจจะยุบไป
ค่ะ
อันหนึ่งคือว่าถ้าก้อนมันขยายเนี่ยก็คือมันขยายจากหลอดเลือดดำไงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเบ่ง ถ่ายออกมาเนี่ยมันไปกระทบตรงนั้นแล้วมันทำให้ผนังหลอดเลือดดำแตก
อืมอืม
มันก็ถ่ายเป็นเลือดออกมานะฮะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าก้อนมันยุบไปยุบไปคือหลอดเลือดมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันก็เป็นผนังเรียบๆอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทุกวันนี้ปกติทุกอย่างแล้วค่ะตั้งแต่ทานบิมมาเนี่ยค่ะ
หายไปด้วยไหมคะ
ก็ยุบค่ะแฟบแฟบลงค่ะแบบไม่ปวดก่อนปวดขนาดดิฉันเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะก็ยืนขายของใช่ไหม
ครับ
ยืนเนี่ยเหมือนอะไรมาถ่วงก้นไว้เลยค่ะถ่วง มันปวดแล้วมันหนักอะค่ะ
โอ้แสดงว่ารุนแรงมาก
ค่ะ
อืม
ทรมานมากค่ะเนี่ยเวลา
คืออาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นมากๆวิธีการรักษาของแพทย์เขาจะทำยังไงฮะต้องผ่าตรงผ่าตัดหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะ
ปกติเขาจะมียาสำหรับรักษาริดสีดวงเนี่ยนะคะ
ครับ
คือจะเป็นยาที่ไปทำให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัว
อืม
ถ้าหลอดเลือดหดตัวมันก็จะ ก้อนมันก็จะยุบลง
ครับ
นะคะ ผนังหลอดเลือดมันก็จะไม่บางเพราะมันไม่โป่งใช่ไหมฮะ
อืมอืม
นั้นถ้าเจออะไรมันก็จะไม่แตก
อ่าฮะ
งั้นเลือดมันก็ลดลงได้นอกจากให้ยาประเภทนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เหน็บทางทวารหนัก
อ่า
เพื่อป้องกันการติดเชื้อการอักเสบอะไรตางๆรวมทั้งลดอาการปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม่
ก็ยาก็จะมี2อย่างค่ะ
แต่คุณหมอเขาก็ให้ยาเหน็บมาแต่ดิฉันก็ไม่เคยเหน็บอะค่ะ คือมันเจ็บนะคะไม่อยากจะแตะต้องเขาเลยอะไรประมาณนั้นอะ
ครับ
แล้วเจ็บมากมันปวดนะคะปวดมาก
อืมแต่พอทานบิมกลับดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนมันจะมีสองครั้งไงก็คือหมายถึงแรกๆดิซิดวงหายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมาปวดข้อเข่าข้างขวาข้างเดียวค่ะเพราะเป็นแม่ค้าขายของใช่ไหมคะ
อืม
ยืนนานเดี๋ยวนี้ปวดข้างเดียวค่ะแต่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเล่าต่อค่ะจะมีสองจังหวะค่ะ
อ้าวแล้วยังไงฮะจังหวะสองมันยังไงฮะ
มันมาปวดหัวเข่าค่ะทานบิมสีชมพูเดี๋ยวนี้ทานสีชมพูปวดหัวเข่า
อ๋อหมายถึงว่าตอนแรกที่ทานเนี่ย
ค่ะ
ลินสีดวงหายไป
ค่ะทานบิมสีเขียว
สีเขียวก่อนแต่แล้วเจ็บหัวเข่า
ค่ะ ค่ะเพราะขายของตั้งแต่11เริ่มขายตั้งแต่เอาเริ่มเปิดร้าน10 โมงใช่ไหมคะถึง4 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลายืนตลอดนั่งน้อย
โอ้ 12 ชั่วโมง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะนั่งก็บ้างก็นั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับก็ขายดีสิฮะ
ก็โอเคค่ะขายดีค่ะคุณนายคุณ
โอ้ขายตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง4 ทุ่ม
นายอ้วนเข้าไปร้านหนูอยู่
เออขายอะไรฮะ
<laughs> ขายเหล้าน้ำตกส้มตำค่ะ
อ๋อลาบน้ำตกส้มตำนะฮะเออขายดีเสร็จแล้วเจ็บเข่า
ค่ะ ค่ะ
เจ็บเข่าเพราะยืนไม่ใช่เพราะบิม
เพราะยืน ไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะยืนนานแล้ว
อ่าฮะเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ไปหาหมอที่คลินิกอะค่ะเขาบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่หนูปวดข้างเดียวนะคะไม่ใช่สองข้างหนูปวดข้างนี้ข้างเดียว
ใช่ไหมฮะอาจารย์
คือข้อเข่าเสื่อมไม่จำเป็นต้องเป็นสองข้าง
มันอาจจะไม่มาพร้อมกัน
อาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเรายืนเนี่ยบางทีเราลงน้ำหนักข้างเดียวไงคะใช่ไหมคะ
อืม
ยืน
คือถ้าตำอ่ะมันอาจจะแบบว่าเอียงข้างเดียวฮะ
ก็ ไม่ใช่อ่ะส่วนมากหนูเอียงข้างนี้ด้วยซ้ำแต่มันปวดข้างนี้
อ๋อเออ <laughs> อ๋อแล้วแต่คุณหมอก็บอกข้อเข่าเสื่อม
ค่ะไปหาที่คลินิกค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเวลา
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เอายาโรงพยาบาลมากินพอยาหมดมันก็ปวดมาอีกแต่นี่หนูเลยก็เลยหยุดยาของคลินิกใช่ไหมคะหยุดไปนานนั่นแหละคือปวดมากปวด
อืม
แบบขนาดเดินก้าวเนี่ยแค่ก้าวไปส่งของลูกค้าเนี่ยยังจะเดินไม่ไหวขาข้างนี้จะก้าวออกไม่ไหวค่ะ
อืม
ก็เลย
ก็ให้ลูกค้ามาเอาเองสิฮะ
ไม่เอาเองไม่ได้เพราะโต๊ะมันต้องส่งของค่ะ
อ๋อล้อเล่นฮะอ่ะเสร็จแล้วยังไงครับ
พอนี้ปวดมากแล้วทนไม่ไหวก็เลยบอกเออ พี่เรียกชื่อเล่นนะคะเรียกพี่อามทำไมปวดขามากเลยทำยังไงอะอะไรประมาณนั้นอะทำกินยาตัวไหนคือกินกาซิเนียตัวไหน
อืม
บิมตัวไหนคะบิมตัวไหนตัวไหนดีจะกินดีก็เลยเห็นกาซิเนียไอ้บิมสีเขียวดีใช่ไหมคะก็เลยถามหาอีกตัวหนึ่งว่าเออดีไหมอะไรเงี้ยบอกพี่อามบอกว่า
อ่าให้บีมตัวไหนดีอ่า
ตัวสีชมพูไงดีข้อเข่าดีนะเขาบอกหนูก็เลยเอามากิน
อืม อืม
หนูลองเอามากินนะคะลองมากินดูว่าพอเห็นบิมสีเขียวโอเคก็เลยบิมสีนี้ถ้าจะโอเคนะคิดในใจนะคะก็เลยเอามาทานพอมาทานเสร็จประมาณ15 ถึง 20 วันนะคะรู้สึกดีขึ้นหนูลืมเล่าว่าหัวข้อเข่าหนูนี่จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กค่ะเวลาเคลื่อนตัวมานี่จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างเดียวอัตโนมัตินะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดังเดี๋ยวนี้ไม่ดังแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่เวลาเดินขึ้นบันไดนะคะต้องเอาข้างนี้ขึ้นก่อนแล้วข้างนี้ต้องตามข้างตามต่อแล้วขั้นเดียวกันนะคะขั้นที่สองก็ก้าวข้างนี้แล้วก็พักอีกข้างเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
ต้องขั้นเดียวกันนะคะ
ครับ
จะก้าวข้ามขั้นไม่ได้เพราะขาข้างนี้มันปวดเยอะ
พอบิมสีชมพูไป
ค่ะ ค่ะก็ดีขึ้น15 ถึง 20 วันนะคะเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะสีชมพูบิมสีชมพูก็เลยโอเคดีขึ้นว่ารู้สึกหายปวดแล้วก็หายดังก็แก๊กก็แก๊กค่ะ
ครับอืม อืม
หายดังก็แก๊กก็แก๊กก็เลยรู้สึกดีขึ้นนะพี่อาร์มก็โทรบอกเขาว่ารู้สึกดีขึ้นนะพี่ว่าขาหายแล้วนะอะไรประมาณนั้น
ครับอย่างนี้คือกรณีที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอาการของคุณพัฒนาดีขึ้นก็ปรับไปทานสีเขียวได้
ครับคือให้แน่ใจซะก่อนนะฮะว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับก็
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ลดปริมาณลดกินเหลือเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูลก็ได้
ครับ
แล้วถ้ามันดีจริงๆแล้วอยากจะให้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง
ค่ะ
อืม
อยู่ไปถึง100 ปีอย่างสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ ไปกินสีเขียวตอนเช้านะครับแล้วก็กินสีชมพู
ค่ะ ตอนเย็นเหรอคะ
ตอนก่อนนอนเพื่อให้
ครับ
ที่ผมบอกให้กินสีชมพูก่อนนอนเพื่อให้โลกเป็นสีชมพู
นั่นแหละฮะ
ค่ะ หนูดื่มเหล้าอาการนี้ด้วยบอกเวลาหนู อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะขนาดแค่ ยกขาขึ้นมาถูสบู่เนี่ยดังก็แก๊กใช่ไหมคะแล้วปวดใช่ไหมคะ
ครับ
ปวดมากแล้วเวลาใส่กางเกงเหมือนกันก็ต้องยกค่อยๆยกข้างนี้ขึ้นใส่เข้าไปในกางเกงใช่ไหมคะแต่ข้างนี้
อืม
อืม
ไม่เป็นไรอัตโนมัติทำได้ทุกอย่างแต่นี่
ครับ
มันจะปวดค่ะ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นละ
ปวด ตัวนี้ดีขึ้นค่ะแต่ก่อน
ผม ครับ
เออ
ไปงานศพเขาให้นั่งยองๆใช่ไหมคะโทษนะคะไปบ้านนอกอะค่ะโอ้ให้นั่งกราบแล้วโหทรมานมากค่ะสุดๆเลยคือนั่งแทบไม่ได้ล่ะบังคับเขาอะ
ที่แรก
แทบอยากจะขึ้นไปอยู่บนศพเลยฮะ
ไม่ใช่ <laughs> มันปวดมากค่ะ
เข้าใจฮะคือผมจะบอกว่าอาการของคุณพัฒนาเนี่ยผมเจอมาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ คนสูงอายุแต่ว่าผมเล่นกีฬา
อืม
ผมเล่นฟุตบอลเหมือนกันเตะฟุตบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็สีชมพู แต่ของผมเนี่ย3 เม็ดเลย
อืม
เพราะวันรุ่งขึ้นผมจะต้องทำงานต่อก็จะไม่เจ็บไม่ปวดเลยเลยแต่ก็คือวันไหนที่ลองไม่ทานดู
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยมีละกุ๊บกิ๊บก๊อบแก๊บมาหมดเลยฮะสาวๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แล้วดังก็แก๊กใช่ไหมคะดังก็แก๊กก็แก๊กเหมือนจักรยานนะคะขันน็อตไม่แน่นนะคะคือมันจะดังของมันเองค่ะก็แก๊กก็แก๊กเวลาบางทีมันจะโทษนะคะยืดขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องค่อยๆยืดแล้วค่อยๆหดค่ะ
อืม แบบนี้ไหมฮะ
มันตึงค่ะตึงในนี้มาก
<laughs>
ตึงในนี้
กระดูกสีกันอยู่
เอ่
ค่ะ
อ
แล้วก็ดังพอเข้าที่ปุ๊บดังแก๊กเงี้ยค่ะเข้าที่ มันจะแปลกๆหนูก็แปลกไม่ดังแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับ
อ่
ค่ะ
ก็มันมีอะไรสร้างขึ้นมาระหว่าง
า
ค่ะหาย
กระดูกสองข้อที่มันขัด
แล้วค่ะไม่ดังแล้วค่ะ
ครับ
กันอยู่ไอ้กระดูกสองข้อไอ้นั้นคือกระดูกอ่อน
ค่ะ
กระดูกอ่อนนะครับ
ค่ะ
มีการสร้างขึ้นมาแล้ว
ทุกวันนี้ให้วิ่งส่งลูกค้าแล้วก็ให้วิ่งอะไรได้หมดค่ะ
อ่ะ ร้านอะไรฮะ
ร้านยโสธรสุดแซ่บค่ะ
ยะโสธรจุ่ม
สุดแซ่บ
สูตรแซ่บ
ค่ะ
ใครสนใจก็แวะไปได้นะครับหมู่บ้านเลิศอุบลฮะ
อร่อยนะคะ
อ้าวสัมมกรนะ
<laughs> จ้าว่านสัมมกรค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
จ้า
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ